สว
สวัสัดีจ้ะ
สดีค่ะ พบกับช่องสลีสปัน Channel นะคะ
จ้าจ้าไอ้จ้าปังชาแน ลจ้า
วันนี้หนูจะมารีวิว ทรี ดี Puzzle Toy ดี ไอ วาย นะคะ มันคือโฟมกล่องที่เราเอามาต่อเป็นรูปต่างๆแบบนี้นะคะ เราก็จะมีหลายรูปมากเลยค่ะ มีทั้งแบบรูปทำข้าวนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มี Kindergarten อีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามา unbox กันนะคะ แต่ว่าหนูจะทำแค่อันเดียวนะคะ พวกหนูจะทำช่วยด้วยกันนะคะ เพราะว่าถ้าทำสองอันคลิปน่าจะยาวนะคะ เดี๋ยวเราเอามา unbox กันค่ะ
แต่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 
โอเคค่ะ อือฮึ อือฮึ แล้วระวังพลาสติกตกด้วยค่ะ อือฮึ เจ๊ทำเองค่ะ ตรงนี้เจาะรู ว้าย ต้องแกะตามตรงนี้ค่ะ แกะทำทางแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นรูปภาพแบบนี้ค่ะ ก็จะมีแผ่นดูนะคะ นี่ค่ะว่าต้องต่อยังไง แล้วก็สปันค่ะ แล้วก็จะมีแผ่นสามแผ่นนะคะ อ้อ สี่แผ่นค่ะ แล้วก็เราก็จะเอาออกมา มาทำเป็นรูปภาพนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เพื่อนๆค่ะ คลิปนี้อาจจะไม่มีหม่ามีเพราะว่าหม่ามีกำลังทำงานอยู่นะคะ แล้วก็พวกหนูสองคนมาขอหม่ามีมาทำคลิปนะคะ เก็บมันแกะได้แล้วนี่ นี่คือมันเป็นประตูตรงนี้แกะ แกะตรงนี้ค่ะ แกะป๊อปตรงนี้ป๊อป
นี่หนูจ่ายเอ
โอเค เจ๊ขอแกะแค่อันนึงให้หนูดูค่ะ
ง เอาตัวแม่จำ
เพื่อนๆค่ะ หนูแกะชิ้นส่วนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะมาเริ่มต่อค่ะ หนูจะต้องใช้อันนี้ด้วยนะคะ ก็คือหนูจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ ไม่ไม่ถนัดค่ะ ก็จะเริ่มจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อย่างแรกเราจะมาต่อรั้วนะคะ
แม่แม่แต่
อุ้ยเจ้าของ
เจ๊อยู่ไหมตอนนี้หนูมีที่จอดจียายจ้าจิ๋วจิ๋วแว่งจ้ะเว่ง
ซื้อได้เหรอคะสปัน
จิ๋วแว่งแม่แม่จ้ะอยู่ไหมตอนนี้หนูมีสียามั่มสี จิ้มจียอจีปูจีแวงจ้ะ
อ๋อ ได้เห็นแล้วค่ะ โชว์ให้เพื่อนๆดูสิคะ
นี่จ้ะ
ชัดๆค่ะ
นี่ หนูอยู่จะมาเอจ้ะเจ๊ อูอูแวม จีเยโย จิม ปู
ต่อได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ได้ส่วนหน้าได้น้องกวางมาแล้วก็ได้ต้นไม้สองต้นแล้วก็มีรั้วด้วยค่ะ
เออ
สบายเป็นแมวเหรอคะ
มาตาม
ไม่เจ็บค่ะ
ตาม ตาม
โอ๊ ย เจ็บ
ตา
อย่าพึ่งได้ไหมคะ
ม
จะต้อง
ไม่จ้าจาม ตาม จาม
โอ๊ย เจ็บเจ็บค่ะ มันไม่ตลก
นี่ไปตามตหนูนี่ ตาม ตามตาม
เพื่อนๆค่ะ น้องขูดจนเป็นรอยเลยค่ะ
ตาม ตาม แม่แม่จ้ะหนูปผมจ้าจ่อยไหมจ้า
อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาบอกข้างล่างด้วยนะคะ
ไอ้จ้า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  ได้ยินจูจูได้ยินจูจูได้ยินจ่อยยหนูจะเย็นดาว
จริงเหรอคะ เจ๊ได้ส่วนนี้เหลือแต่ตรงกลางขาตรงนี้เองค่ะ
เจ๊หนูจะตาอ่ำมั่ม หนูจะตาอ่ำ แม่แม่จ้ะหนูหนูอีจีตัวมาเล่นตัวเต้ยินจ้ะ ไปอันนี้ไป อันนี้อันนี้แม่แม่จ๋าอันนี้เป็นเป็นเป็นต่อตาเยที่เล่นใจปั้มปั้มไปยั่ว ยั่วยั่วใหญ่เยี่ยมไม่ได้อันนี้ไปตีต่อ ต่อต่อต่อเลย
น้องจะจะต่อจิ๊กซอว์เป็นรูปนี่นะคะ เป็นผีเสื้อค่ะ ซื้อมาจากร้านยี่สิบบาทค่ะ
แต่ว่าอ่ะไปอันนี้นะจ๊ะแป๊ะแป๊ะ
ได้ค่ะ
เจ้าหนูจะยิง
นี่ค่ะ
จินจะเปลจินจะเปลจินจะเออตะเว จินตาเปลละออเว จินตาเปลจินตาเปล จินตาออตาเว เจ
เก่งจังเลยค่ะสปัน จะกำลังต่อตรงนี้อยู่ค่ะ
ต่อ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 ออกมา เจ๊เย่เย่เย่ แป๊ะแป๊ะแต่หนูยียีตอมาเองนี่แต่ตอนที่อดตาอเมลตา
สเนลค่ะ สเนล
มาเอาไม่ออก
เพื่อนๆค่ะ
ป่า
ตอนนี้หนูก็ต่อเสร็จแล้วนะคะ
ตั้งแต่ยังมา
หนูไม่รู้ว่าหม่ามีทำงานเสร็จหรือยังอะค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาลากันก่อน แล้วก็หนูมีคำถามค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะคิดว่าอันนี้เหมือนในรูปภาพแบบแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราจะลาไปก่อนนะคะ พวกหนูจะไปดูว่าหม่ามี ทำงานเสร็จหรือยังค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
เจ
กด
ต่ออาจารย์
subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งที่ช่อง
อาจารย์ อาจิจูจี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 อายินตะวันแน่เลยจ้ะ
เซรีสปัน Channel ด้วยนะคะ
อาจิจิจาจาไอ้ตอนหนูเนี่ย
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนู และอย่าลืม
อาจิ
กดติดตาม
อย่า
อี พี ต่อต่อไปด้วยนะคะ
อย่าไปเลยนะจ๊ะ
บ๊าย
บ๊ายบา
บาย
ย สวัสดีจ้ะบ๊ายบาย